สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม เฮ้ยโอ้โหขำรอเลยอะทุกคนน่ะ เห็นไหม บอกแล้วนะครับ patch นี้นี่ patch ที่เฝ้ารอเลยนะครับ คนทั่วโลกนี่เฝ้ารอเลยว่าแฟนมาเวลนี้เฝ้ารอกันมากๆเลย ตอนนี้ผมก็เฝ้ารออยู่ ผมเฝ้ารอว่าอ้าวเฮ้ย ตัวเกมมันเป็นอะไรวะเนี่ย มันดึงดึงดึงแล้วมันก็ไม่มา เอาเฮ้ย เฮ้ย เล่น เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันเอาแต่เริ่มเลยเลย เดี๋ยว ผมเฝ้ารอจริงว่ะ อันนี้ อะไรวะน่ะ จากเฝ้ารอกลายเป็นเฝ้ารอจริงๆ เอาเฮ้ย เอาคุณผู้ชม เมื่อกี้เรายังเฮ้ย ไม่ เอาเฮ้ย เดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวโปรแกรมวะ เอ้า เขาบอกว่ามันรู้ว่าพี่ไม่ชอบ มันก็เลยไม่ให้เล่นเลย What อะไรวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมที่ดูย้อนหลังใน YouTube ฟังก่อนแล้วกัน คือเมื่อกี้ เราก็จัดหน้าจอกันก่อนไง มันไม่ได้เข้า BlueStacks นานใช่ไหม แล้วก็จัดหน้าจอเราก็เข้าไป ผมก็ระหว่างจัด แล้วตัวเกมมันก็โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมผมเข้าไปปุ๊บ ผมเห็น Scarlet Witch ปุ๊บ ผมไม่อยาก <laughs> ส่อง patch แล้ว ผมบอกแค่เห็น Scarlet Witch กูก็เซ็งแล้ว มาเวลมาแล้ว โอ้ว้าว มาแล้ว Marvel Future Fight ครับ กับ patch ที่ผู้คนรอคอยที่สุดในโลกครับ อย่าง Marvel Zombie นะครับ โอ้โห <laughs> สุดยอดครับผม โอ้ย โอ้โห กูแตก โอ้โห เนี่ยฮะ เป็นไง มึงไม่ชอบก็เรื่องของมึงสิวะ เขาเหมือนจะลมชี้หน้าผมประมาณนี้เลย เพราะว่าซีรีส์ Marvel Zombie ใช่ไหมครับ การ์ตูน Marvel Zombie นี่มันโอ้โหได้รับความนิยมน่าจะที่สุดในโลกเลยดีกว่าใช่ไหม น่าจะขายดีแซงซูเปอร์แมนแซงแบทแมนกันไปเลยนะฮะมาถึงขนาดเพราะว่าเราจะเห็นว่าไอ้พวก Marvel Zombie นี่มันโผล่หน้ากระเสือกกระสนเข้ามาในเกมบ่อยมากนะครับ บ่อยมากจนชักน่ารำคาญแล้ว คราวนี้มันมากันเป็น patch เลยนะครับ แล้วก็มีซีรีส์ Marvel Zombie อันแสนสนุกตื่นเต้นเร้าใจสุดยอดเลยว่าโอ้ยฮีโร่ที่มีพลังทำลายจักรวาลอะไรขนาดนั้นมันก็เสี่ยงการติดเชื้อซอมบี้ <laughs> เขาจะเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ว่ามันน่ากลัวจริงๆโอ้โห อย่าลืมไปลุ้นกันนะครับเนี่ยโอ้เดี๋ยวผมต้องหาเวลาไปดูให้ได้เลยนะฮะ มาส่องยูนิฟอร์มกันดีกว่าครับ Scarlet Witch นะฮะโอ้โหว้าว Marvel Zombie โอ้โหเย้ ว้าว นี่ครับจากนี้อันเดิมก็เฉยๆฮะ Scarlet Witch นี่เฉยๆนะฮะโอ้ตื่นเต้นจริงๆครับไปดู skill กัน เขาบอกที่พี่พูดดันเป็นตามนั้นหมดเลยใช่มันฮิตจริงๆแต่ผมยังไม่ได้ดูเพราะแบบ <laughs> แต่มันก็อย่างว่ามันก็ซอมบี้อ่ะ ซอมบี้มันก็ต้องประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวต้องไปนั่งดูหน่อย มันคงจะสนุกตื่นเต้นจริงนะผมว่ามันก็ create ดีจริงๆเจ๋ง สวยเท่ smart แต่กูไม่ชอบ <laughs> skill หนึ่ง โอ้ตัวตัวหมูว้าว5 เต็ม 10เลยครับ skill 2เป็นไงครับโอ้โหปล่อยพลังระเบิดเศษเนื้อเศษหินอะไร แต่นี่ create ดี7 เต็ม 10ครับผม skill 3เป็นไงฮะ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย มันจับคนยกขึ้นมาหรือมันเป็นซอมบี้นะฮะซอมบี้ลอยขึ้นมาโอ้โห10 เต็ม 10เลยเฮ้ยอันนี้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ไม่ธรรมดาเสียงเกมดังไปหรือเปล่าไม่ทราบดังไปนะ ดังไปไหมเพราะว่าเพลงมันติดลิขสิทธิ์ด้วยเพลงเกม ตอนต้นผม alert ไปหน่อยขอ อภัยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเผื่อบางคนหมั่นไส้ไง skill 4เป็นไงฮะ โอ้ ไม่ได้เป็นร่าง Scarlet Witch โอ้โหเลือดเต็มจอไปหมดแหละแกนี่มันแบบไม่ไหวจริงๆต้อง rate R แล้วอะ8 เต็ม 10เลยครับนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ จำที่ไปแบงค์ด่าตอนจัดระดับได้เลย Marvel Zombie กับ What If เอ้าเหรอ skill 5เป็นไง อู้หู โอ้โหมันเท่จังวะมันไม่เอา skill นี่มาให้ Scarlet Witch ธรรมดาบ้างวะ มันซัดพลังกันเป็นเบจิต้าเลย10 10 10 10 10ไปเลยครับผม ลดเพลงลงหน่อยแสดงว่ายังดังไม่เลิกใช่ไหมฮะโอ้โหความดังของเกมนี่มันน่ากลัว ลดเหลือ3แล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โหเอาเสียงเอฟเฟกต์อันประมาณนี้เนาะ ผมว่าเสียงเกมมันก็ตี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 ด้วยนะเดี๋ยวประมาณนี้แล้วกัน skill 6ฮะ เหมือนเดิมปะ แต่จำไม่ได้ไงประเด็นมันโอ้โหว้าโอ้โหโอ้โหโอ้โห ต่อให้เคยดูแล้วก็10 10 10 10 10อยู่ดีนะทั้งนั้นนะ สุดยอดครับ skill Scarlet Witch นี่เหมือนแบบว่ายังไงมึงก็ต้องซื้อยูนิฟอร์มของกูมาเล่น เก่งขนาดนี้ skill เจ๋งขนาดนั้น <laughs> ไม่ ผมไม่ซื้อ เพราะผมเก็บเพชรไว้ก่อน <laughs> ไปดูยูนิฟอร์มต่อไปกันเลยครับผม ยูนิฟอร์มต่อไปโอ้เมื่อกี้ยังว้าวขนาดนั้นฮะ ตื่นเต้นจะเป็นใครต่อไปฮะเนี่ย อันนี้เป็นโอ้โหกัปตันมาเวลโอ้โห สุดยอดเลยพระเจ้าโอ้โห เท่ชิบหายเลยเป็นร่างหัวไก่ นี่โอ้โหเนี่ย ไอ้นี้โอ้โหแม่งยอดเลยผสมก็เป็นมาเวลซอมบี้จริงๆเลยว่ะ นะ โอ้โห ไปลองไปส่องดูส่วนคะแนนดีไซน์ผมให้0ทุกตัวอยู่แล้วอ่ะคุณผู้ชม อคติ อคติขั้นสุด มันเป็นซอมบี้แต่มันก็ยังดูดีนะพูดถึงมันดูดีกว่าวองอะด็อกเตอร์สเตนอยู่ เป็นไงเรียกกัปตันซ้ำ2รอบเลยโทจิกเลย skill 1เป็นไง ตุยตุยตุยข่วนนะฮะแล้วต่อยปล่อยพลังออกจากหมัดนะฮะ5 เต็ม 10ไป skill 2โอ้โห อะไรวะเนี่ยมันไถอะไรวะ ไถอะไรวะ โอ้โหดำดินเฮ้ยโอ้โหเท่ดีว่ะเอ้ยอันนี้8 เต็ม 10เฮ้ยโอ้โหมันดำดินเลยว่ะ skill 3เป็นไงฮะ ระเบิดพลังว้าวอันนี้คือระเบิดยังไงฮะเนี่ยเดี๋ยวขออ่านดูหน่อย เดี๋ยวคนหาว่าเราไม่ยอมลอง skill ไร้ความสามารถลบ buff คำสั่งใช้ของเป้าหมายอัมพาตลด 10% อ๋อนี่อ๋อมันเป็น buff เหรอ โอเค skill 4เป็นไงครับ โอ้อะไรวะน่ะพุ่งกัดพุ่งกัดเนี่ยเหรอ โอ้7 เต็ม 10ฮะ skill 5เป็นไงครับ กระทืบพื้นแล้วลงมาแล้วระเบิดแสงกัน9 เต็ม 10เลยโหนี่มัน ยอดเลยสมก็เป็นไคโอชินซอมบี้ อุ้ยระเบิดโลกกันอุ้ยระเบิดโอ้โหลำแสง สมก็เป็นกัปตันซอมบี้จริงๆว่ะ โอ้โห ยอดจริงว่ะ มีในซีรีส์เนาะใช่ไหมหมายถึงว่าตัว เนี่ยกัปตันมาเวลซอมเนี่ยกัปตันมาเวลซอมบี้กับไอเนี่ย สกาเลตบี้เนี่ยมีนะใช่ไหม ไอมันมีตัวละครใหม่มาป่าวะเนี่ยอันนี้เอาหมดแล้วเหรอเฮ้ยมีชางชี เฮ้ยชางชีไม่วี่เฮ้ยโอ้โหโอเค แม่ ชางชีฮะ มาเวลซอมบี้โอเค สำหรับดีไซน์ชางชีเลย9 เต็ม 10นะครับผมโอ้ใช้ได้เลยว่ะ ขอดูหน่อยขอดูหน่อย ว้าว ว้าวโอ้โห10 เต็ม 10ไปเลยครับเปิดเท่ว่ะ เอ้ยนะ ไหนดูดิระเบิดพลัง skill 1เฮ้ยโจ้ โอ้โหเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้มันใช้ Ten Ring ด้วยโอ้โห8 เต็ม 10เลยครับ skill 2โอ้โหเท่ว่ะ combo เอฟเฟกก็ทำแบบใหม่หมดแล้วหลังๆเริ่มขยันนะ แล้วล่าสุดผมไปเล่นเกมนิเกะมาไงแล้วดูเดี๋ยวความขยันความเอาใจใส่การคิดอีเวนต์ทำกิจกรรมใส่ sound ประกอบทำดนตรีประกอบใหม่เสียงพากย์มีทุกอันแม้กระทั่งฉากเล็กๆน้อยๆโอ้โห Marvel Future Fight กูแม่งดูแย่ไปเลยอะความขยันของทีมงานแม่งดูติดลบไปเลยอะ sound ประกอบ no เสียงพากย์ no เอ้ยเอฟเฟกต์ใหม่ no เดี๋ยวนี้เริ่มมีเอฟเฟกต์ใหม่แล้วเริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้ว skill 3เป็นไง ว้าวอุ้ยโอ้โห ไล่ลำ Ten Ring แล้วกระโดด Rider Kick 10เลยครับอันนี้ แค่เขางัด Ten Ring ออกมาใช้นี่ผมก็ให้10เต็มแล้วนี่ยังมีกระโดดเหยียบ Ten Ring ด้วยเมื่อกี้เห็นไหม ช่วยแฟบแฟบนี่แล้วกระโดดเหยียบก็เตะโอ้โห10เลย skill 4เป็นไงครับ โอ้โห 10 10เลยครับ ไม่แล้วแม่งอ้างว่าตัวละครเยอะก็ไม่ได้ด้วยนะของ Marvel Future Fight มันเยอะจริงอะแต่นี่เกะแม่งเยอะพอๆกันเลยนะ วันนี้ก็10 10เลยครับผม skill 5เป็นไงครับ เฮ้ยมองไม่เห็น โอ้ยรู้แต่อลังการแน่นอน ต่อยพื้นนะต่อยยิง โอ้ยเอฟเฟกต์สุดยอดเลย10 10 10 10 10 10 10เลยครับผม แม่ skill 6เป็นไงฮะโอ้โห ไม่รู้อะเคยเห็นหรือยังไม่รู้ skill แต่10 10 10 10 10 10 10 10แน่นอนความจำสั้นแต่รักฉันยาวโอ้โห เอฟเฟกต์ สุดยอดฮะโอ้ยมีเสียงเอฟเฟกต์กลิ้ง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 นี่ก็ได้สุดยอดอะผมว่านะ ไม่เลวเลยไม่เลวเลยว่ะดีว่ะ มาละชางชีมาเวลซอมบี้แม่เป็นไงซื้อทีหลังยิ้มได้กว่าอันนี้ ไม่ได้ใช้อันนี้แต่เรามีอันนี้เลยอย่างเจ๋ง อุ๊ยมือลั่นน่ะซื้อไปสละ บ้าจังเลย กะว่าจะไม่เสียเงินให้กับซอมบี้อะไรนี้แหละไร้สาระสิ้นดี แต่ชางชีมันเท่จริงว่ะ หมดแล้วครับ Daredevil อะ Daredevil เราส่งไปยังครับจำไม่ได้ <laughs> หมดยังอ่ะมันหมดหรือยังเนี่ยอย่าบอกนะ patch กระปิดกระปอยแล้วผมก็หลวมตัวเข้ามาส่องอ้ออุ๊ยขอโทษลืมหนูได้ยังไง นี่มาเวลซอมบี้กำลาคาน เอาไปเลยสำหรับดีไซน์ไปเลย7 เต็ม 10เลยฮะ จริงๆถ้าแบบกำลาคานเป็นซอมบี้นี่อาจจะให้10ก็ได้นะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปดู skill เอ้ยสู้เขานะลูกหนูจะต้องผจญกับซอมบี้มากมายเลยว้าวเปิดตัวมาใช้ได้ใช้ได้ เอาล่ะ หนูจะมาชวนทุกคนเข้าทีม Avengers skill 1อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างนี้มันต้อง10ดิครับ combo เนี่ยมันมีการเสยขึ้นและกระโดดถีบลงมา ไม่ธรรมดา อย่าได้ตัดสินอ๋อเขาบอกเป็นซอมบี้อาจจะพูดน้อยลงเฮ้ย นะ โอ้โหแล้วก็กระโดดอันนี้ไป6เต็ม 10ไป skill 3ไปไงครับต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 บมีเอฟเฟกต์แบบใหม่อีกแล้วครับท่าน อาการตายอีกแล้วฮะ10ไปเลยสิครับถ้าขนาดนี้ skill 4ฮะ โอ้โห มันเจ๋งอย่างวะ10เต็ม 10ไปเลยโอ้โห อะไรวะน่า แม่เจ้าเธอ แกมึงโอ้โห กำลังโอ้นี่มันต้อง10อยู่แล้วอ่ะ อะไรจะขนาดนั้นวะน่ามันเท่มันอลังการดาวล้านดวงมันปังมากมันตัวมากแม่มันตาร์ดมากอ้าว โอเค โอ้ยไอ้นั้นมันต้อง10 10 10 10แล้วอ่ะเนี่ยโอ้โห จัด ยอดเลยว่ะ อันนี้ก็ดีนะเนี่ยพูดถึงผมยังไม่มี skin กำมลาขาดเลยแต่ผมเหลือเพชรแค่ 4,000 เองอะเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อน ว้าว โหมียูนิฟอร์มเมฟิสโต กับ Hellstorm อ๋ออันนี้เนี่ยฮะ Master of Hell Kitchen นะฮะ อันนี้ โอ้โหอันนี้สำหรับดีไซน์ไปเลย9เต็ม10นะใช้ได้ขอดู skill ที่เปลี่ยน เอาละ ผมแบบพี่ชมซะผมไม่กล้าคอสเมนต์เลย คอสได้เลยครับผม ใครไม่บี้เอา10คะแนนไปเดี๋ยว เป็นซอมบี้เอ้ยแต่จริงๆซอมบี้มันดูดีกว่าที่คิดเยอะพอดีติดภาพว่องกับด็อกเตอร์สเตนแหว่งมากไปหน่อยคุณผู้ชมขออภัยด้วยฮะตอนต้นอาจจะแบบ สะดีดสะดิ้งเกินไปหน่อย skill หนึ่งเป็นไง โอ้โหคาถาแยกเงาพันล่างว่ะเอาไปเลย10 10เลยชอบเลย skill สองเป็นไง โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้โหอย่างเท่ว้าว เปิดล่างโอ้โห10 10 10 10 10เลยโอ้โหเท่จัด โอ้ skill สามเป็นไง มาอยู่10 10 10 10 10 10 10เลยครับ skill สี่ โอ้โหเมฟิสโตมันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยสุดยอดเลยว่ะ แล้วว่าแล้วก็แปลงร่าง แล้วก็ใช้ท่า เท่ชิบหาย โอ้โห10 10 10 10 10โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นวันนะ เจ๋งว่ะชอบไอ้พวกตัวแปลงร่างตัวแยกร่างอะไรนี้จังเลย skill 5เป็นไงครับ โอ้โห10 10 10 10 10 10โอ้ skill แม่ง ว้าว วู้เจ็บคออยู่ไหมโอ้โห โคตรโอ้โคตรอลังโคตรสุด โอ้โห เมื่อกี้เราบึ้มไปแล้วก็ โอ้โห แล้วถ้าเกิดมันคืนร่างอะไรลองคืนร่าง แล้วลองนั่งบัลลังก์ก็นั่งบัลลังก์เนาะ อ๋อแต่ไอ้ร่างปีศาจมันเท่จัด โอ้โหมีเสียงหัวเราะด้วยฮะโอ้โหมีเสียงเอฟเฟกต์ skill 6เป็นไง มีเสียงหัวเราะเดิมด้วยฮะโอ้โหเอาละ โอ้ก้านคอเข้าให้ตูม เฮ้ยอันนี้สุดยอดจริงว่ะ10 10 10 10 10 10 10ทั้งหมดเลย perfect score ว้าว ใจเต้นตึกตักเลยตั้งแต่จะความดันขึ้นเฉยๆไม่ใช่ เดี๋ยว Hailstorm นะครับ ยอดเลยนะฮะ Savage Avenger มาทีหลังนะ Hailstorm TVA นะครับผม โอ้สาวดีไซน์ไปเลย7เต็ม10นะฮะ ดูดิ ไม่ธรรมดา โอ้โห เสกพวกเสกอาวุธนี่ก็ชอบเท่จัด skill หนึ่ง 10ไปเลยครับที่ชอบเป็นพิเศษคือจังหวะการเหวี่ยงอาวุธมันลงมาเนี่ยมันดูรุนแรงดีมาก skill 2เป็นไง10 10 10 10 10 10 10 10เลยโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหไม่ชอบจนไอ้อะไรหมุนรอบๆตัวแล้วก็ติดอ่างเลยโอ้โหไอ้ติดอ่างหมุนรอบตัวนี่ชอบเลย แม่ เอ้ยเราตอนเด็กชอบดูดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงอยู่แล้วด้วยไอ้อะไรหมุนหมุนวนวนควงควงอยู่รอบๆเนี่ยโอ้โห10 10ตลอดนะครับ skill 3ไปไง โอ้ยเปลวเพลิงเนี่ย โอ้10 10 10 10 10 10 10 10 10โอ้โหดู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 โอ้ทำไมมันสุดขนาดนั้นวะนะไอ้พวกที่มันมาทีหลังนะไอ้ที่แบบว่ามากระปิดกระปอยทีหลังนี่ส่วนมากจะสุดทั้งนั้นเลยนะ skill 4เป็นไงครับ เท่ชิบหาย10 10 10 10 10 10 10 10 10ไม่ยั้ง skill 6ไอ้ skill 5เป็นไงครับ จังโอ้โหนี่ combo เอ้ย10 10 10 10 10 10 10 10 10 10ไปเลย skill 6เป็นไง โอ้โห อลังการเหลือเกิน10 10 10 10 10 10 10 10 10 10 10ไปเลย โอ้โห เท่ว่ะ เหมือน skill ของเวอร์จิลออ summon sword นะฮะโอ้ยโอ้โหนั้นก็ สุดยอดครับเท่จัดนี่ น่าแจ๋วมากเฮลสตอร์มผมก็ยังไม่มียูนิฟอร์มเนี่ยเดี๋ยวถ้าลดราคานี่ไงต้องจัดแน่นอน ต้องจัดแน่นอนอันนี้เอาส่วนนี้เป็นอันเก่าหมดแล้วเหรอครับ หมดแล้วเหรอเดี๋ยวเราต้องรอหน่อย มันจะมี อันกระปิดกระปอยตามเข้ามาทีหลังจะเป็นอะไรซอมบี้กันนะใช่ไหมฮะ ไม่มีแล้วเนาะโอเคเพราะอันตัวใหม่ล่าสุดตอนนั้นเป็นไอ้ Black Knight ใช่ไหม Black Knight นะ แล้วตอนนั้นไอ้อะไรนะไอ้ตัวที่ผมบอกอ่ะเนี่ยอย่างพี่หว่องแหว่งอะไรอย่างเงี้ยหรือพี่ Doctor Strange แล้ว Doctor Strange มันเก่งชิบหายเลยอัน Marvel Zombie อะแต่ผมไม่ชอบดีไซน์เลยอะฮะ ทำไมต้องทำให้ Doctor Strange เราแหว่ง ผมได้ซื้อมากับเขาไหมวะนะ Doctor Strange ออกไม่ได้ซื้อนะฮะ ทำใจซื้อไม่ได้จริงๆแต่เห็นไปที่ไหนก็มีแต่ผมไปที่ไหนก็มีแต่คนแบบใช้ Doctor Strange อ้าวเขาก็ไม่ได้แหว่งนี่หว่าแล้วกูไปจำมาจากใครวะนะอ้าว <laughs> อ๋อจำมาจากฟอนคอนนี่หว่าความทรงจำเลอะเลือนแล้วฮะขออภัยคุณผู้ชม อันนั้นมันฟอนขอนไม่ใช่เหรอวะนะใช่ไหมที่มันแหว่งอ่ะ หว่องเราก็ไม่ได้แหว่งขนาดนั้นไอตัวแหว่งมีแค่ฟอนขอนเฉยๆนะเพราะเขาไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ หมายถึงแขนนะไม่ใช่สมองหมายถึงว่า <laughs> แขนเขาอ่ะ ผมจำได้อยู่แล้วเดี๋ยวคุณไปเปิดดูเองแล้วกันอันนั้น ตอนนั้นที่มันแหว่งๆนะครับ นั้นวันนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปกับ ไม่เอาตัวนี้ดินี่ขอตัวลาไปกับน้องกัมมลา มาวิลซอมบี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่แพทหน้าเลยสำหรับอาการที่มันซอยยิกยิกอะไรมากระปิดกระปอยทีหลังก็ไว้รอรวมดูทีเดียวในรอบหน้าฮะวันนี้ถือว่า ไม่ผิดหวังนะเพราะว่าไม่ได้คาดหวังแต่แรกแล้วอันนี้ก็ได้เกินที่หวังไปเยอะจัดเลยนะฮะนี่ขอบคุณมากนะครับผม